สวัสดีค่ะพี่น้องใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะแม่โจ้เอาภาพภาพสวยๆจากอ่าอุโมงค์เขาทับลานอยู่จังหวัดโคราชหรือนครราชสีมามาฝากเด้อค่ะเด้อก็ขออวยพรให้พี่น้องโชคดีมีชัยใส่ปีใหม่เด้อค่ะเด้อมีความสุขตลอดปีตลอดไปใหม่ปีใหม่นี้เนาะค่ะเนาะชมเพลินๆเด้อค่ะอุทยานอุทยานแห่งชาติเขาทับลานเป็นอุโมงค์ทับลานเนาะค่ะเนาะเข้าแล้วจ้าซ้ายขวาเลยเด้อพี่น้องงามๆค่ะตอนนี้อยู่ในอุโมงค์แล้วจ้าสวยเนาะค่ะพี่น้องซ้ายขวาจ้ามีซ้ายขวาอุโมงค์ที่สองนี่ก็เลยค่ะอุโมงค์ทับลานมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องบรรยากาศก็จะสวยๆท้องฟ้าสีใสงามงามบรรยากาศการเดินทางเนาะค่ะเนาะก็ขอให้พี่น้องที่เดินทางอยู่เดินทางโดยปลอดภัยเด้อค่ะเด้อถึงจุดหมายปลายทางโดยปลอดภัยสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะโชคดีมีชัยใส่ปีใหม่เด้อพี่น้องให้มีความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อร่ำรวยเงินทองคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกประการเนาะค่ะเนาะบรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศการเดินทางเนาะค่ะเนาะเพื่อนร่วมทางก็มีตลอดพี่ใหญ่ก็บ่ทันหยุด <laughs> เมฆก้อนเมฆก็สีฟ้าครามงามงามเนาะแต่ว่าแดดร้อนเนาะค่ะเนาะโอ้เขาเจ้ามาเที่ยวโคราชรถบึ้มบั้มบึ้มบั้มกันฝั่งนี้ฮอดบ่มี <laughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่มาแวะรับชมรับติดตามช่องแม่โจ้เนาะค่ะเนาะด้วยดีตลอดมาเด้อค่ะเด้อก็ขอสวัสดีปีใหม่แล้วก็ให้อวยพรให้พี่น้องโชคดีมีชัยใส่ปีใหม่แล้วก็โชคดีมีชัยตลอดไปเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ